สวัสดีค่ะ วันก่อนนะที่น้องพิมพาแม่ไปเปลี่ยนลุคใช่ไหมเป็นเสื้อแบบนั้นอ่ะโอเคมันก็โอเคอุ้ยมียุงด้วย <laughs> ขอโทษ
เป็นลุกที่ไหนคะ
ที่อะไรนะแพทินัมใช่ไหมโอ้โอ้ไอเนี่ยป้าแมงเม่าอ่ะมันเข้ามาในห้างได้ด้วยอ่ะ ตอนนี้แมงเม่าเป็นหน้าผสมพันธุ์นะคะทุกคนอ่ะแล้วก็ <laughs> แต่ว่าแม่ก็ยัง
มีหลายคนชมเนอะ
ใช่หลายคนชมแต่ว่า
แล้วใส่ไหมไม่เห็นใส่เลย ไม่กล้าใส่เหรอ
ก็ มันไม่คุ้นน่ะเดี๋ยวเอาไว้บางโอกาสอาจจะใส่บางโอกาสแต่ว่าโอกาสทั่วๆไปก็จะใส่เป็นลายดอกดีกว่าแล้ววันนี้ก็มาเดินมีหลายคนชอบถามมาหลังไมค์ว่าแบบว่าซื้อเสื้อไอ้ลายดอกๆที่ไหนก็คือแม่ก็วนเวียนอยู่แถวๆนี้แหละมีบอสซินี่และอะไรนะพอร์ตแลนด์แล้วก็อะไรไม่รู้แถวๆเนี้ย
ก็ในห้างเซ็นทรัลนี่แหละ
มีหลายยี่ห้อแต่ว่าวันนี้เดินมาแล้วเห็นดอกสีฟ้าอันนี้น่ารักดีว่าจะเอา เราต้องใส่เบอร์ L หรือเบอร์ M อ่ะ เอา
ทุกวันนี้แม่ใส่เสื้อไม่ลายดอกเสียคอนผิดคอนเซ็ปต์นะ
ไปลองแล้วกัน วันนี้ดันไม่ดอกไง เอาอันนี้เดี๋ยวถือไว้หน่อยเอา M แล้วกันเดี๋ยวลองใช่
ฮะชอบเหรอ ต้องซื้ออ๋อ ต้องซื้อสองจะลด
เขาบอกว่า ใช่ซื้อ2ชิ้นจะลด 50% เดี๋ยวเราต้องไปดูลายอื่นก่อน
เฉพาะบูธนี้มั้งเฉพาะเรานี้เฉพาะเรานี้
เอา แต่ลายอันนี้ไม่เอา นี่อันนี้เป็นไง
แม่ใส่ไม่ดีหรอก
รู้ได้ไงลองดูก่อน
จริงๆ
ลองดูก่อน มีคนว่าเธอแล้วนะเธอชอบแบบขัดใจเราอะเรื่องหมูยอ <laughs> เรื่องเสื้อผ้าบอกที่ป้ายังเรื่องมากเลยเดินทั่วห้างเลยไม่ได้เสื้อเชิ้ตสักตัวหนึ่งอันนี้ผ้าบางไปอันนี้หนาไปลายนี่ไม่ชอบนะเห็นไหม
ก็
นี่อันนี้สีม่วงอันนี้มีแล้วลายนี้มีแล้ว ลายสีม่วงนี้ยังไม่มีเฮ้ยสีม่วงนี่ก็สวย้
โอ ยดอกเยอะมากคุณแม่เอ้ย
ทำไมอ่ะ โอ้แต่ไม่ชอบปกแบบนี้
ดอก ไหนตัวไหนมีแล้วผีเสื้อเนี่ยเหรอ
ใช่ตอนนี้มีแล้ววันก่อนเพิ่งใส่
จริงอ่ะไม่
จำไม่ได้อีกโอ้
จำไม่ได้
เหลืองนี่ไงเหลืองนี้ก็สวยยังไม่เคยมีสีเหลืองเลยอะ
คอไม่สวย
แต่อันนี้มัน XS ใส่ไม่ได้
อันนี้ได้อ่ะ
ตัวนี้หรอ
อืม
ตัวนี้ก็สวยดีนะแต่ว่าอันนี้มันเบอร์ S ใส่ไม่ได้ต้องเอาเบอร์ใหญ่อะมัน S แล้วมัน XL ไปเลยอะ
มันเหลือน้อยไงเขาเลยเซลล์เนี่ยฮะ
มันไม่มีเหลือ มันไม่มีกลางๆอ่ะอุ้ยตายล่วง
สีชมพูสีชมพู
สีชมพูไม่ชอบเลยไม่ชอบสีเลย
อันนี้แม่มีอะไรไหมสีดำ
อันนี้มีแล้วอันก่อนเพิ่งใส่ มีทุกลายแล้วร้านเนี้ย
อันนี้แม่ก็มีเนี่ยเนี่ย
ไม่มีจะบ้า
อืม
ไม่มี ป้าจำไม่ได้จริงๆอ่ะไม่มี
เราก็มีนะแม่จำไม่ได้
ไม่มีไม่มี นี่จะมาเถียงเจ้าของเสื้อนี่ นี่อันนี้ โอ้อันนี้ไม่ชอบลายข้างหน้ามัน ดูสิ คือมัน2ชิ้นลด50เนี่ยมันเฉพาะบางรุ่นเนี่ยป๊าป๊า ไม่เอาอ่ะ อันนี้โอเคไหมอ่ะเนี่ย
ไม่สวย
ไม่โอเคอันเนี้ย อันนี้ได้อยู่นะ
มันดูเลอะเทอะไปนิดนึง
<laughs> ไม่ชอบปก
เอาแนวนั้นไหมล่ะ
ไม่ชอบแขนยาว
ไม่มีดอก
แต่ว่าโอเคอยู่นะ ลองดูอ่ะ ให้มันพลอยไปเลยเนี่ยดูสิ ไปลองกันนะ โอเคนะ ตัว M
โอเคดูแล้วเป็นแคมูลดี
ไซส์ M เมื่อก่อนมันใส่ ตอนแรกใส่ XL ไงตอนนี้แบบว่าตัวตั้งแต่ทำช็อกโกแลตร่างกายภายท้อง
เฮ้ยจริงเหรอ ราคาเท่าไหร่คะ
มันตัวหนึ่งมัน1,790แต่ถ้าซื้อ2ตัวลด 50% ก็คือ2ตัว1,790ตกตัวละประมาณ800 บาท
900 บาท
900 บาท ก็โอเคนะตัวเนี้ย
อืม
นะเดี๋ยวลองตัว อันนี้ยังไม่ได้พับแขน เอา L ดีกว่ามันถึงสบายกว่า นะมันพับแขนไม่เป็นอะไรแต่ต้องพับดีๆนะอันนี้พับดีๆตัวนี้โอเคสีสวยออก
โอเคอ่ะอันนี้
อันนี้เดี๋ยวลองเปลี่ยนไซส์ดู โอเคได้แล้วนะคะก็คือจะซื้อตัวสีชมพูนี้1ตัวเมื่อกี้ลองไปแล้วกับสีฟ้าอันนี้มี2ตัวนะแต่ว่าเราไปลองไซส์สรุปว่าเอาไซส์ L นะคะเอาสีนี้เมื่อกี้มันเหลือไซส์เดียวนี่ นี่มันมีเขาเอามาแขวนเพิ่มสีเหลืองใช่ไหม
ไม่สวย
สวย S M XS อ๋อไม่มีไซส์รอดไปอ่ะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะ